นี่วางอวนปูนะครับ
วางหัวปูครับวางหัวปู
มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับโอ้ได้ไม่ได้ครับหอยแมงภู่ครับดูครับ
นี่โอ้โห
มาแล้วครับโอ้โห
ครับแม่
นี่อันนี้ครับ ตอนนี้ก็ตีสามนะครับได้ปลาอะไรครับ ตอนนี้ครับ ผลงานเมื่อคืนนะครับในการลอยอวนนะครับ ปูม้าปูม้าครับ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh, I know I pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Yeah. Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
ก็ ต้อนรับสู่ อี พี สองครับของการเดินทางของ Audi sek นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาเยือนกลางทะเลอ่าวไทยอีกครั้งนะครับเพื่อนๆก็วันนี้เราจะทำภารกิจภารกิจการลอยอวนปูนะครับ โดยมีนี่ครับ เชฟจอนนี่กับกำนันแมนนะครับ ซึ่งความยาวของอวนตอนนี้ฮะ ยี่สิบหมอนนะครับเท่ากับ สองกิโลเมตรครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการลอยอวนปูอวนปูกันนะครับ การวางอวนปูนะครับตอนนี้ฮะ วันนี้เราก็ได้มาทำ อี พี สองกันนะครับ นี่คือเทคนิคการวางอวนปูนะครับ ของจอนนี่ครับเชฟจอนนี่ อ่า นี่ครับลอยอ่าลอยอวนปูครับตอนนี้ จะมีอุปกรณ์ก็มีไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่เอ่อสาม สามดุ้นนะครับหรือสามสามด้านนะครับ
อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้คือเนื้ออวนครับ
แล้วก็อวนเนี่ยก็ประมาณ กี่หมอนนะ
สามสิบหมอนครับ
สามสิบหมอนครับหมอนละ ร้อย
หมอนละหนึ่งร้อยเมตร
หมอนละหนึ่งร้อยเมตรครับเท่ากับความยาวสามกิโลนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อไปแล้วประมาณ ยี่สิบหมอนแล้วครับเหลือประมาณสิบหมอนแล้วครับ
โอ้โหดูครับ นี่ครับวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ ของชาวทะเลครับ นี่ครับ หมดแล้วครับ
โอ้โหลูกครับแหมนี่ครับโชว์ครับโชว์พาวครับโอ้โห
นี่ครับ ยาวสามนี่ นี่ครับเซียนครับ นี่ครับเรียบร้อยครับภารกิจครับวางอวนปู
อะไร
สามกิโลครับความยาว
วางเลย
สามกิโล
อันนั้นไม่วางเหรอ อ๋อเลอะเลอะเลอะกี่
อ๋อ
เลอะกี่หม้อล่ะ นี่เลยยี่สิบ เลอะอ๋อเมื่อกี้ไปสิบเลยครับอีกยี่สิบหมอนครับ
เมื่อกี้ครับไปแค่สิบหมอนนะครับ
อ๋อเมื่อกี้ไปสิบสามหมอนครับ
สิบสามหมอน
นี่เหลืออีกยี่สิบหมอนครับ
เท่ากับ หนึ่งกิโลสามร้อยเมตร
ทีนี้เหลือเหลืออีกสองกิโล
ตอนนี้เหลืออีกสองกิโลครับความยาวของอวนนะครับเรามาดู
ทั้งหมดสามสิบสามครับของแท้ครับเมื่อกี้เนี่ยสามเอ็ดครับสามสิบสามหมอน
นี่ครับโอ้โห
โอ้โหดูครับแหมดูครับ
นี่ครับ จุดที่สองในการวางอวนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปวางอวนในจุดที่สองกันนะครับ ซึ่งความยาวของอวนเนี่ยก็ประมาณสองกิโลนะครับ นี่ก็คือครับนี่ครับ บรรยากาศ ตอนเย็นของทะเลอ่าวไทยนะครับกลางทะเลอ่าวไทยครับ ก็ตอนนี้เรากำลัง หาทำเลในการลอยอวนปูนะครับเราจะดูแลนด์มาร์คครับ ว่าเราสามารถลอยอวนปูได้ตรงไหนครับดูโดยมีโดยมีเชฟจอนนี่ครับผู้ชำนาญการนะครับ
อ๋อเขาจะไปเซ็นอยู่ครับ
นะครับเอาละครับเริ่มแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ครับ เริ่มการลอยอวนปูนะครับ ภารกิจลอยอวนปูในกลางทะเลอ่าวไทยครับวันนี้ครับ พรุ่งนี้เช้าเราจะมาตามผลครับว่าเราจะได้ปูหรือไม่ได้ครับ นี่ครับบรรยากาศการลอยอวนปูครับ นี่ครับ ดูทำเลแล้วครับว่าน่าจะมีปูครับถึงเราจะวางไปนะฮะ นี่ครับ นี่ครับปล่อยให้อวนลอยไปครับ เราก็ปล่อยให้อวนลอยไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมด ยี่สิบหมอนครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาตามกันครับว่าเราจะได้ปูได้ปลาเท่าไหร่กันครับ ใกล้หมดแล้วครับตอนนี้ครับ ก็ตอนนี้ฝนเริ่มจะมานะครับ นี่ฮะด้านนี้ฝนตั้งเขาแล้วนะครับตอนนี้ฮะ ก็ เดี๋ยวเราก็ลอยเสร็จแล้วจะเข้าไปอยู่ที่ขนำนะครับ มาเริ่มตั้งเขาแล้วนะครับตอนนี้ฝนครับ ก็ตอนนี้ครับ ก็ใกล้จะหมดยี่สิบหมอนนะครับ
เหลือประมาณหนึ่งหมอนครับ
นี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับการวางอวนนะครับเขาจะวิ่งเป็นวงกลมนะครับ การวางอวนเนี่ยฮะเขาจะวิ่งเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็วางรอบครับ วิ่งเป็นวงกลมนะครับเพื่อจะดักปูดักปลานะครับ นี่คือวิถีชาวบ้านครับของชาวประมงบ้านปากกระแดครับสุราษฎร์ธานีครับ เนี่ยใกล้หมดแล้วนะครับ นี่แหละครับคือสิ้นสุดการวางอวนนะครับดูครับดูเทคนิคครับโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไปเกือบครับเกือบโชว์เผา
นี่ครับเกือบครับเกือบเข้าหน้าตากล้องครับ อ๋อเสร็จแล้วก็มาเก็บไม้ไผ่นะครับ นี่คือการเก็บไม้ไผ่ครับ นี่แหละครับ วิธีวิธีในการวางอวนปูนะครับ ก็เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ก็เราจะกลับไปที่หนำกันครับ
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh, I know pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Oh, don't, don't you worry. I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
ตัวเมืองสุราษฎร์นะครับ
ที่เรือน้ำลงไหม
นะฮะ ฝนตกหนักเลยครับ พายุมานะครับ
ลุงก้อนไอ้กูเอาเอาดำตัวลง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการดำเอาหอยแมลงภู่นะครับว่าเขามีวิธีกันยังไงครับ นี่ครับ ก็ตอนนี้ครับ คือการ
ต้องดำหอยครับโอ้โหต้องใช้วิธีดำ
ดำหอยแมลงภู่ครับ
ดำนะครับ
นี่ครับดูเชฟจอนนี่ครับวิธีสาธิตการดำหอยครับ
ดูครับนี่ครับดำไปแล้วครับแหมนี่ครับดำไปคว้าหอยแมงภู่
ก็ น้ำตอนนี้ก็ลึกนะครับ
โอ้โหเรียกว่า
มิดศีรษะนะครับ
ใจใช้ความสามารถเลยครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับการที่จะได้หอยแมงภู่มาสักตัวเนี่ย
หอยแมงภู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า หอยแมงภู่เราจะได้เยอะหรือเปล่าครับ
โอ้โห
อ้าว ดำหายไปแล้วครับ
ต้องต้องต้องแกเชือกต้องโอ้โหหลายอย่างครับได้ท่านนี้ครับมองไม่เห็นออกมาครับนี่โอ้โห
นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับนี่ครับโอ้ได้ไม่ได้ครับหอยแมงภู่ครับดูครับ
นี่โอ้โหครับแหม
มาแล้วครับโอ้โห นี่ครับ
นี่ครับ
นี่แหละครับเชฟจอนนี่ครับ นี่แหละครับโอ้โห
ยังไม่เสร็จนะครับขั้นตอนยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวยังต้องเอาไปเหยียบครับ
เดี๋ยวดำเสร็จนี่เรา
เพื่อจะเอาติด
พาไปทำอะไรต่อครับ
ย่ำให้มันแตกเป็นจังหวะ
พาไปยำครับพาไปพาไป
อ๋อเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ
พาไปนีดครับพาไปนีด
การทำหอยครับ
ให้ ให้หอยติดที่ติดหอยเป็นผู้แตกออกครับแล้วก็จะเอามาต้มนะครับดูวิธีครับ
อ๋อครับเดี๋ยวเราดูวิธีนะครับ
เรียกว่า
โอ้โห
ขั้นตอนไม่ใช่มีขั้นตอนเดียวนะครับ
ตอนนี้เรามาดู วิธีการทำโฮครับของหมวดเก่งครับหมวดเก่งครับ นี่ครับทำโฮครับ คือขั้นตอนการทำโฮครับนี่คือปลาขี้เกงใช่ไหมฮะ
ปลาขี้เกงครับ
ปลาขี้เกงครับนี่ครับตัวผู้ตัวเมียครับรู้ไหมฮะ
ตัวเมียครับตัวเมีย
ตัวเมียครับตัวเมียสังเกตยังไงครับ
เพราะมันไข่ครับ
อ๋อตัวเมียมีไข่แล้วตัวผู้ไม่มีไข่ครับ
ไม่มีครับ
นี่ครับหมวดเก่งครับ นี่ นี่ครับ มีอะไรมั่งครับดูโฮนี่ เราทำมีอะไรบ้างครับมีปลานี่ครับปลาขี้เกงนี่คือตกได้ใช่ไหมครับหรือไงฮะวางอวนได้
ใช้อวนครับใช้อวน
ใช้อวนนะครับนี่ครับ
ใช้ตาข่ายแหครับ
นี่ครับหลายตัวครับปลาขี้เกง นี่ครับปลาขี้เกงครับ แล้วก็ มีปูครับ ปู นี่ครับ มีปูด้วยนะครับปู นี่ปูครับปู นี่ครับพอทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับดูหมวดเก่ง วิธีการทำอ่าโฮครับ เอาใหม่ไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาดูพระอาทิตย์ตก กลางทะเลอ่าวไทยกันอีกครั้งนะครับ โดย อี พี สองครับวันนี้เราก็มีภารกิจการลอยอวนปูกันนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้ตีสามเราจะตามผลงานครับว่าเราจะได้ปูกันกี่ตัวครับตีสามนะถ้าไม่ผิดพลาดถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็จะไปตีสามครับไปเอาอวนขึ้นมาจากทะเลกันนะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศตอนเย็นก่อนนะครับ
Perfect, but I hope you see my worth.
นี่ครับ ตอนนี้ก็ตีสามนะครับได้ปลาอะไรครับ
ปลากดครับผม
ปลากดใกล้ๆ
For you, girl, I
นี่ครับ ได้ปลากดนะครับ โอ้โหนี่สดๆนะครับ โอ้โหโอ้โหนี่ครับ กั้งใช่ไหมได้ปลากดกั้งโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หนึ่งนี้ก่อนไฟไฟไฟ นี่ได้กั้งนะครับเป็นๆเลยครับโอ้โห นี่ครับ
Perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I
มาดูได้ปลาอะไรมั้งครับ จะได้ปูหรือเปล่าครับ เราก็ได้กั้งแก้วมานะครับ ตัวที่สองนะครับ กั้งแก้วนะครับกั้งแก้ว อาจจะมืดสักนิดนะฮะเพราะว่า ไม่แสงสว่างไม่เพียงพอนะครับ ได้กั้งแก้วมานะครับก็โลเป็นพันนะครับ กั้งแก้วนี่ฮะ ตัวที่สองนะครับ นี่คืออวนที่เราลอยไว้ทิ้งแต่เมื่อเมื่อตอนเย็นนะครับ นี่ฮะ ก็มีกั้งฮะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ามีแสงเนี่ยก็จะได้เห็นชัดๆนะฮะ เราก็ใจใจก็จะเสาะนิดนึงฮะ ดูกั้งกั้ง เลือกปลาเป็นแยกไว้ก่อนนะฮะ ส่วนปลาตายนี่แยกอีกอีกตำแหน่งหนึ่งนะฮะ นี่กั้งเป็นๆตอนนี้ครับ ผลงานเมื่อคืนนะครับในการลอยอวนนะครับ ปูม้าปูม้าครับ นะครับ แต่ได้ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับปูม้า
Can I call you baby? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, I know I pretend. Stick by my side even when the world is caving in. Yeah. Oh, don't, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I Do the worst. If you stay forever, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, I no pretend. Yeah. I'll be right here, baby, you know it's sink or swim. Oh, don't, don't you worry, I'll be there whenever you want me. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Yeah. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.